สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่มุมใหม่ของบ้านเรานะคะ ห้องนี้เป็นห้อง baby นะคะ เป็นห้องที่เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ ถ้าใครที่ติดตามกันอยู่ก็จะรู้ว่าช่วงนี้นะคะพิมกำลังตั้งท้องนะคะ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนค่ะ ก็จะมี baby มาอยู่ที่บ้านเราแล้วนะคะ ก็วันนี้ค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังตั้งท้องหรือว่าเตรียมทำห้องเด็กเหมือนกันค่ะ รับรองว่าจะชอบมากแน่ๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะพี่มีไอเทมเด็ดค่ะมาบอกต่อ รับรองเลยว่าแม่ๆนะชอบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรค่ะ ตอนแรกนะพิมอะทำห้องเด็กใช่ไหมคะ เราก็คิดกันเนาะคุยกันกับสามีเนาะว่าเราอะอยากจะติดกล้องวงจรปิดในห้องลูกด้วย เพื่อที่เราจะได้ดูความเคลื่อนไหวของเขา เราก็หาข้อมูลค่ะว่าเอ๊ะมันเป็นกล้องวงจรปิดทั่วไปได้ไหมหรือว่ามันมีกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะ ปรากฏว่ามันมีกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะค่ะ แต่เขาไม่ได้เรียกว่ากล้องวงจรปิด เขาเรียกว่า Baby Camera มันก็คือกล้องสำหรับห้องเด็กโดยเฉพาะ ทีนี้เราก็มาแปลกใจว่าเอ๊ะมันใช้กล้องวงจรปิดธรรมดาได้ไหมหรือว่าตัวที่มันเฉพาะเนี่ยมันดีกว่ายังไงนะคะ ปรากฏว่ามันดีกว่าจริงๆค่ะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้า Baby Camera มา เดี๋ยวนะคะ พิมจะเอามาให้ดูว่ามันเหมาะกับห้องเด็กยังไงนะคะ แล้วมันมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรยังไงที่แบบว่าตอบโจทย์การเลี้ยงเด็กของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะพิมจะเอากล่องให้ดูนะ ตัวกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือ Baby Camera ของ Autobot นะคะ พิมซื้อมาพิมเลือกมาแล้วว่าโอเค พิมก็เลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เพราะว่าพิมว่าต้องเป็นประโยชน์กับพ่อๆแม่ๆที่กำลังมองหาเนาะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่านะคะค่ะนี่ของจริงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าเขาน่ารักไม่เหมือนกล้องวงจรปิดทั่วๆไปนะคะ และที่สำคัญนะ เราเปลี่ยนเคสได้ด้วยนี่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนหมวกให้เขาได้ด้วยนะคะ แบบว่าใครไม่ชอบสีทึบๆนะคะ อยากได้สีสว่างก็มีเปลี่ยนให้นะคะ แล้วถ้าใส่นะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวกสีฟ้านะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวนะ เขายังมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆด้วย มันต่างยังไงเดี๋ยวพิมเล่าให้ฟังนะคะ ความจริงอ่ะพิมใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมเนาะ เราก็เลยลองใช้มาแบบประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะ เทสดูเนาะว่ามันมีฟังก์ชันอะไรแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าเฮ้ยมันดีจริงไหม แต่ปรากฏว่าพอใช้แล้วดีมากเลยนะคะ คือประทับใจมากเลย ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะซื้ออีกอันหนึ่งนะจะซื้ออีกตัวหนึ่งเพราะว่าเอานี้เอาไว้ในห้องนะแล้วก็ตอนเลี้ยงลูกตอนกลางวันนะคะ ก็อาจจะเอาไปไว้โถงกลางของบ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ที่ห้องเด็ก เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆกันค่ะพิมพ์บอกก่อนเลยนะคะว่าอะไรที่กล้องวงจรปิดทั่วไปทำได้เนี่ย เจ้าตัวนี้เขาทำได้อยู่แล้ว อย่างเช่น การดูภาพผ่านมือถือนะคะ ดูแบบเรียลไทม์ดูแบบย้อนหลัง หรือว่าการบันทึกเหตุการณ์ลง Memory Card อันนี้คือทำได้อยู่แล้ว การพูดผ่านไมค์นะคะ การสนทนาโต้ตอบกัน อันนี้ก็คือทำได้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เป็นกล้องวงจรปิดสำหรับเด็กนะคะ เป็น Baby Camera เนี่ย มันก็จะมีฟังก์ชันที่แบบว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ เราควรจะเอาอันนี้ไว้ในห้องเด็กมากกว่าที่จะเอากล้องวงจรปิดธรรมดามาไว้ในห้องเด็ก เดี๋ยวพิมยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ที่เราเห็นเป็นแบบมีหูเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเด็กเห็นเนี่ยรับรองว่าไม่กลัวแน่นอน แล้วก็แบบคือมันน่ารักแล้วก็เหมาะกับห้องเด็ก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเนี่ยตรวจจับการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ คือแบบว่าถ้าเด็กหรือว่ามีของเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยเขาจะหมุนตามเลยนะคะ อันนี้เขาก็คือจะหมุนตามจับภาพลูกน้อยของเรานะคะ แบบว่าสมมติว่าลูกเราอยู่มุมนู้นเนาะแล้วแบบตื่นขึ้นมาคลานมามุมนี้ <laughs> หรือว่าพยายามจะปีนเตียงออกมา กล้องเขาก็คือจะจับ แล้วก็ถ้าคลานไปนี่คือจับการเคลื่อนไหวไปเลย
Oh my God!
นะคะ อันนี้คือตามติดเลยนะ ตามติดชีวิตลูกเรา <laughs> ให้เราได้ดูแบบเรียลไทม์เลย และเขาก็ตรวจจับเสียงเด็กร้องไห้ด้วยนะ คือว่าถ้าลูกเราร้องเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเราทันทีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในบ้าน หรือเราจะออกไปนอกบ้านนะคะ อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ เขาก็จะแจ้งเราเลยว่าเฮ้ยลูกเราร้องนะคะ อันนี้ก็คือเขาแจ้งเราได้ตลอดเลย แล้วก็เขามีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่พิมรู้สึกชอบมากเลย ก็คือเจ้ากล้องตัวนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะวัดอุณหภูมิแล้วก็บอกความชื้นภายในห้องให้เราได้ด้วย ทารกเขาจะมีปัญหาเรื่องผื่นแพ้เรื่องความชื้นอยู่แล้วเนาะ บางคนเป็นผื่นแพ้ผ้าอ้อมเป็นอะไรเงี้ย เราต้องระวังเรื่องความชื้นเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมนะเพื่อให้เขาหลับได้สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้พี่มองว่าดีมากๆ แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่พิมรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยก็ชอบอีกแล้วอะเขาสามารถเปิดเพลงกล่อมเด็กได้ค่ะ แล้วก็มีเพลงให้เลือกด้วยนะ แล้วเป็นเพลงกล่อมเด็กที่เป็นดนตรีบรรเลงอะ แล้วแบบ มันไพเราะมาก แล้วก็แม้แต่ผู้ใหญ่อย่างพิมพ์นะคะ แม้แต่ยายๆอ่ะที่นอนฟังกันอ่ะ เราก็แบบอุ้ยเคลิ้มเลยอ่ะ แบบอยากหลับง่วง พิมพ์ว่าเด็กฟังก็ต้องแบบมีความง่วงนอนอยากหลับแน่นอนนะคะ แล้วแบบเอาจริงๆนะพิมพ์อ่ะเปิดฟังอ่ะยายๆนี่นอนหลับฝันดีเลยนะคะ มันเหมาะที่จะเป็นแบบกล่อมเด็กจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้นะคะ เขายังเปิดไฟได้ด้วยนะคะ เปิดไฟพร้อมกับเพลงกล่อมเด็กได้ด้วยนะ แล้วเขาก็ให้เราเลือกสีไฟเลือกแสงได้ด้วยนะคะ เพื่อที่แบบห้องสลัวๆใช่ไหม แล้วก็มีเพลงกล่อมเด็ก มีไฟสร้างบรรยากาศห้องเหมาะกับการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ทั้งกล่อมลูกให้หลับฝันดีนะคะ แล้วก็มีไฟด้วย หรือว่าบางครั้งนะคะ ที่แบบว่าลูกร้องใช่ไหม เขาแจ้งเตือนเราใช่ไหม เราก็สามารถที่จะแบบว่าสนทนาโต้ตอบกับลูกหรือว่าเปิดไฟนะคะ ให้เป็นจุดสนใจให้ลูกหันมาสนใจทางกล้องตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พูดสนทนาผ่านกล้องนะคะ กับลูกได้ คือว่าพิมว่ามันเหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะเหมือนเป็นตัวช่วยนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าดูลูกได้ตลอดเวลาด้วย แล้วก็เหมือนมันมีฟังก์ชันที่จะเอื้อให้เราแบบว่าเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดูความปลอดภัย แล้วก็ดูแบบว่าสามารถ take care ดูแลเขาได้แบบตลอดเวลานะคะ ฟังก์ชันทั้งหมดที่พิมพ์พูดมานะคะ อันนี้เราสามารถที่จะสั่งการผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เราอาจจะแบบไปทำงานหรือว่าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะคะ มียายมีคุณย่านะคะ ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยดูหลานให้ แต่ว่าบางครั้งท่านอาจจะต้องไปเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถช่วยท่านดู ตรงนี้พิมว่ามันสะดวกมาก เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะแบบว่าช่วยกันดูค่ะ แบบยายๆดูหลานอยู่ที่บ้าน แล้วเราอะต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะ เราก็แบบบางทีเราก็เปิดกล้องดูช่วยกันดู เอ๊ะ ห้องหลานร้อนไปไหม หลานนอนไม่สบายหรือเปล่า เราอาจจะโทรบอกยายๆว่ายาย ห้องหลานร้อนไปปรับอุณหภูมิแอร์ให้หลานหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันดูได้หรือว่า น้องร้องขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะคุณยายไปเข้าห้องน้ำหรือไปเตรียมอาหารอะไรเงี้ยค่ะเราก็ช่วยกันดูได้นะคะ ตรงนี้พิมว่ามีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นกล้องวงจรปิดทั่วไปเนาะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยกล้องวงจรปิดทั่วไปก็ได้มั้งอะไรเงี้ยแต่พิมมองว่าถ้าเป็นกล้องวงจรปิดทั่วไปมันทำตรงนี้ไม่ได้นะคะ ถ้ากล้องวงจรปิดทั่วไปเราทำได้แค่ดูแล้วอาจจะพูดสื่อสารกันแค่นั้น แต่ว่าเด็กเขามันจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ว่าเอ๊ะเสียงมาจากไหนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันแบบมันออกแนวการ์ตูนนะคะมันออกแนวแบบเหมือนตุ๊กตาเลยอะแล้วหันหน้าได้ด้วยหันหน้าพูดได้มีไฟได้มีเสียงเพลงได้อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนของเล่นของน้องด้วยเขาก็จะแบบได้มีการตอบสนองกับตัวตุ๊กตากล้องตัวนี้ด้วยแล้วเขาก็จะแบบคุยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆกดโทรผ่านกล้องได้ด้วยนะคะถ้าสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาแบบอาจจะลุกเดินได้อะไรเงี้ยอาจจะมากดโทรเรียกแม่เรียกพ่อได้ด้วยนะคะแต่สำหรับเด็กเล็กอ่ะพิมว่ามันน่าจะเป็นการสื่อสารทางเดียวมากกว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้นะคะเราก็อาจจะเป็นคนที่สื่อสารมาหาเขาทางเดียวมากกว่าแต่พิมมองว่าสะดวกมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะที่แบบว่า เอ้ยสนใจหรือว่ามองว่าวันนี้ที่พิมมารีวิวก็มีประโยชน์มากเลยกำลังมองหาอยากได้นะคะอันนี้พิมบอกก่อนนะคะว่าพิมไม่ได้ขายนะคะหลายๆครั้งที่พิมมารีวิวคนชอบทักมาซื้อกับพิมพิมบอกเลยว่าพิมไม่ได้ขายนะคะทุกชิ้นที่รีวิวคือพิมซื้อมาใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีนะอยากมาบอกต่อเพื่อนๆกันก็เดี๋ยวพิมนะคะจะทิ้งลิงก์ร้านที่พิมซื้อไปให้นะคะก็เป็นร้านAutobot Thailand นะคะก็เพื่อนๆสามารถคลิกใต้คลิปนะคะแล้วก็เข้าไปซื้อที่ร้านได้เลยนะคะถ้าใครนะคะที่สั่งซื้อปุ๊บนะคะได้มานะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ในกล่องก็จะได้1อันนะคะแล้วก็ได้เคสนะเราไม่ได้ได้2ตัวนะเราได้ตัวเดียวแล้วก็มีเคสเปลี่ยนนะคะแล้วก็เขาก็จะมีปลั๊กนะคะเป็นปลั๊กแล้วก็สายนะคะให้นี่นะสายยาวมากนะคะอันนี้ค่อนข้างสะดวกหรือว่าถ้าใครไม่วางตั้งนะคะถ้าใครไม่ได้แบบวางตั้งแบบนี้อยากจะยึดกับผนังยึดได้ไหมยึดได้นะคะนี่นะคะตรงก้นของเขานะก็จะมีเขาก็จะมีนี่ มีฐานยึดให้กับน็อตแล้วก็ปุกนะคะ อันนี้ก็คือมีครบเลยนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็โหลดแอปแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากพูดคุยกันหรือว่าอยากอ่านข้อมูลเกี่ยวกับการตั้งท้องหรือว่าการดูแลเด็กนะคะ ช่วงนี้ค่ะพิมก็ศึกษาข้อมูลเยอะมากเลยค่ะ ทั้งอาหารการกินพัฒนาการของทารกในครรภ์หรือว่าเราคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ อันนี้พิมพ์ศึกษาแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะคะ พิมก็จะมาโพสต์คุยกับเพื่อนๆนะคะ ทุกวันเลยค่ะในเพจของพิมนะคะยังไงก็ฝากติดตามเพจของพิมแล้วก็ช่องนี้ของพิมด้วยนะคะ เราก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันหรือว่าพ่อๆแม่ๆนะคะ ที่อยากแชร์ประสบการณ์หรืออยากแนะนำพิมเนี่ยหรือว่าแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้หรือว่าเข้าไปคุยกันในเพจได้เลยค่ะยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพิมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจพิมด้วยค่ะ เข้าไปคุยกันได้นะคะ
ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย